สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพบพอกันอีกค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีตอนเช้าหกโมงค่ะพี่น้องค่ะที่เก่าเวลาเดิมมาหยิบยกประเด็นดังตามติดกันต่อค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยให้หัวข้อว่ายุทธการฟ้าสางอัดจัดหนักจักรีมุนีผู้ใหญ่บ้านโดนไปตามๆกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะยี่สิบกว่าคนเช้านี้คุณอัดได้มีทำการทำการทำคลิปค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็จับใจความได้ถือว่าหนักเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะจากที่ คุณอาจติดตามใส่ข้อความว่ายุทธการฟ้าสางนี่เป็นคำ เป็นคำที่น่าสนใจน่าติดตามเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะคำว่ายุทธการฟ้าสางออกมาหลายวันแล้วแหละแต่คราวนี้ก็คือยังไม่ได้ปฏิบัติจริงยังไม่ได้เจอจริงนะพี่น้องเนาะ คุณอาจบอกว่าถ้าในกรณียุทธการฟ้าสางถ้าลงมือเมื่อไหร่เดี๋ยวจะทำการไลฟ์สดให้ดูมาดามหน่อยก็ยังแย้งว่าทำไมคุณอาจรู้ดีจังอันนี้ขออนุญาตถามค่ะพี่น้องค่ะทำไมถึงรู้ดีจังเพราะว่าเพราะว่าคดีอะไรยังไงต่างๆโอเคอันนี้มันเป็น คดีของป่าไม้แต่ถ้ายุทธการฟ้าสางเนี่ยจะเป็นการ <coughs> ออกหมายจงหมายจับของ คดีน้องชมพู่หรือเปล่าเราไม่รู้ค่ะพี่น้องคะแต่โอเคกรณีกรมป่าไม้เนี่ยมันสามารถรู้ได้แต่ถ้ากรณีความลับของคดีน้องชมพู่ว่าใครจะเป็นใครจะออกหมายจับเมื่อไหร่เนี่ยมันทำแม่งทำแม่งค่ะพี่น้องคะเพราะความลับของทางราชการสำนวนคดีอะไรต่างๆมันไม่น่าจะออกมาเผยแพร่ให้เห็นก่อนที่จะออกมาทำการอย่างที่รู้กันนะคะพี่น้องคะเกิดเหตุการณ์จะจับใครอะไรยังไงเขาต้องเป็นความลับอยู่แล้วแต่คราวนี้ก็คือถ้าคุณอาจออกมาเปิดเผยว่าไม่เกินวันที่สิบห้านี้ไม่รู้จะเป็นเกี่ยวกับคดีหรือจะเป็นเรื่องของกรณีพรบป่าไม้หรือเปล่าเราไม่รู้ค่ะพี่น้องคะอันนี้ต้องรอดูแต่บางทีถ้าเป็นกรณีคดีของน้องชมพู่อย่างที่ว่ามันก็ถือว่าผิดอยู่นะพี่น้องนะเพราะว่าเอาข้อมูลอันเป็นความลับของทางราชการมาเผยแพร่ทำไมถึงรู้นั่นแหละคือสิ่งที่มาดามเราก็ยังสงสัยคาใจค่ะพี่น้องคะคราวนี้เรามาติดตามเรื่องของ ยี่สิบกว่าคนที่จะออกหมายจับจะมีหนังสือเชิญอย่างที่ว่าแล้วก็ ของจักรีก็โดนศาลไปแล้วโดนหมายไปแล้วอย่างที่ว่าส่วนมุนีมาดามหน่อยไม่ไม่รู้จักหรอกค่ะมุนีแต่มามาดามหน่อยได้ยินจากคุณอาจก็เลยอยากจะหยิบยกมาเล่าอย่างที่ว่า โอเคค่ะพี่น้องค่ะ จากเหตุการณ์ที่บอกว่าเรื่องพญานาคคุณอาจเอาเรื่องตรงนี้มีการตัดต้นมุ้งต้นไม้แล้วก็คุณอาจก็เอ่ยถึงสื่ออมรินทร์บอกว่าชี้แจงชัดเจน สามารถที่เอามาประกอบเป็นสำนวนคดีมาเป็นหลักฐานได้อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยก็ติดตามข่าวของอมรินทร์ทีวีนี่แหละถือว่าชัดเจนอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็จะมีการเกี่ยงกันมีการถามกันตั้งแต่ต้นว่าตกลงใครเป็นคนให้ลุงพลทำพญานาคใครเป็นคนสร้างเขาก็ทางกราฟิกออกมาว่าคนเริ่มต้นก็คือลุงพลแล้วก็ไปหาพระอาจารย์พลพระอาจารย์พลก็ เชิญฤาษีมาร่วมด้วยในการวันที่มานิมิตวันที่จะ สร้างพญานาคนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมันก็เป็นที่มาที่ไปตกลงใครเป็นคนตรงนั้นคุณอาจเขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องเกี่ยงกันจัดให้ทุกคนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นลุงพลป้าแตนไม่ว่าจะเป็น พระอาจารย์พลแล้วก็ ฤาษีจัดให้ทุกคนแล้วก็ตอนนี้คุณอาจบอกว่าเขากำลัง สั่งตรวจสอบไม่ใช่ไม่ไม่เชิงสั่งสงสัยนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมีการอาจจะมีการตรวจสอบว่าวัดได้มาโดยวิธีใดอะไรยังไงแล้วก็เล่าประวัติคร่าวๆของพระอาจารย์พลว่าแต่ก่อนเป็นอะไรยังไงประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะแล้วก็จะมีการตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งในกรณีที่วัดพระอาจารย์พลดานพระอินทร์นี่แหละค่ะนั่นก็คือมันก็เป็นเป็นเรื่องต่อเนื่องกันมาเยอะแยะแหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องตรงนี้มันก็กลายเป็นบานเบิกไปเจอทุกคนอย่างที่ว่าคราวนี้ยี่สิบคนคือใคร <coughs> ยี่สิบคนยี่สิบคนคือใครบ้างนั่นนะคะพี่น้องคะมันก็ตั้งแต่ไม่ไม่ว่าจะเป็นคนถ่ายคลิปไม่ว่าจะเป็นคน ตัดคนลากคนดึงคนอะไรยังไงคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตามในคลิปคลิปที่ยูทูบเบอร์หลายช่องถ่ายทอดเขาก็เอาตรงนั้นมาเป็นหลักฐานรวมแล้วก็ปาเข้าไปยี่สิบคนผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เว้นกับพี่น้องคะผู้ใหญ่บ้านกับภรรยาผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผู้ใหญ่บ้านก็ใช้ข้อหาว่าละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่ทำไมถึงไม่มีการห้ามปรามลูกบ้านอยู่ตรงนั้นแท้ๆเห็นด้วย รู้เห็นเป็นใจหรือเปล่าในกรณีที่แผ้วถางตัดแล้วก็มีการก่อสร้างอะไรทำนองนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นป่าสงวนเป็นที่ที่ไม่สามารถที่จะบุกรุกเป็นที่บุก ข้อหาบุกรุกป่าอย่างที่ว่ามันก็กลายเป็นว่าผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เว้นอย่างว่าล่ะค่ะพี่น้องคะคราวนี้ค่ะพี่น้องคะ จัดให้ทนายดังอีก คุณอัจฉริยะบอกว่าทนายหิวแสงทนายต้องการความโด่งดังทนายหิวแสงอย่างที่ว่าล่ะค่ะ <coughs> จัดให้ทนายอีกหลายดอกเพราะว่าทนายจะได้มีงานมีเงินใช้ซุปเปอร์สตาร์ว่างั้นก็หมายถึงใครก็ไปแปลเอาล่ะค่ะพี่น้องคะแล้วคราวนี้ <coughs> จักรีค่ะพี่น้องคะกรณีที่จักรีที่มีการโพสต์หมิ่นประมาทตอนนั้นก็มีการส่งหมายศาลไปแล้วคุณอาจบอกว่าน่าจะไม่เกินวันที่สิบห้าได้รับหมายศาลแน่นอน อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่น้องแล้วก็มาต่อด้วยที่มุนีมุนี <coughs> ตามจริงแล้วมาดามหน่อยในส่วนตัวเองไม่เคยได้ติดตามคำว่ามุนีหรอกเพียงแต่ได้ยินจากคุณอัดก็เลยไปส่องส่องดู ก็เป็นประมาณว่าเป็นคนไม่รู้เป็นใครล่ะค่ะพี่น้องค่ะที่มีศักดิ์เต็มตัวประมาณโอเคอันนั้นเราไม่ว่ากันแต่คราวนี้คุณอาจพูดนี่ก็ถือว่าหนัก ประมาณว่าอย่ามากราบตีนนะอย่าอย่ามาขอเหมือนมามาขอขมามาก้มมากราบตีนเหมือนที่ไปออกรายการช่องอื่นช่องแปดหรือช่อง ช่องไหนช่องอมรินทร์นี่แหละค่ะพี่น้องคะเขาบอกว่าคุณอาจบอกว่าจะไม่ให้อภัยมีแต่ อะไรนะตีนเสยเลยนะว่าอย่างนี้นะคะพี่น้องคะถือว่าจัดหนักจัดแรงเหมือนกันเพราะตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลจากในคลิปอยู่ตัดต่อคลิปออกมาว่าเขาพูดเกี่ยวกับอะไร ตัดเขาเรียกอะไรนะเอาความผิดกรรมอย่างที่ว่ากรรมอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะสี่สิบห้าสิบกรรมว่าคนนี้ต้องโดนแน่นอนมูนีมูนีนี่แหละค่ะพี่น้องคะนี่คุณอาจก็บอกอย่ามากราบขอบคุณเอ้ยอย่ามากราบขอขออภัยอย่าไม่ เจอตีนเสยเลยนะว่าอย่างนี้โอ้ถือว่าถือว่าแรงถือว่าหนักเหมือนกันแหละค่ะพี่น้องคะอันนี้เราก็รอดูค่ะพี่น้องใครเป็นใครใครทำอะไรก็รับกรรมไปตามๆกันอย่างที่ คุณอาจบอกนั่นแหละค่ะพี่น้องคะไม่ต้องเกี่ยงกันไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องไปโยนใครผิดใครถูกรับทุกคนจัดให้ทุกคนต้องการที่จะให้ได้รับทุกคนจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่แต่ความผิดแต่ละอันพยานหลักฐานมีมาเป็นแบบนี้ประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้หยิบยกมาเล่าสู่กันฟังโอเคขอบคุณทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณที่ติดตามหยิบยกมาเล่าเป็นประเพณีเป็นประวัติการเป็นสิ่งที่ ข่าวโซเชียลน่าติดตามนะพี่น้องเนาะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ